สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Somchai DIY นะครับวิดีโอในสัปดาห์นี้นะครับจะนำเสนอ การดัดแปลงใช้งานนะครับแบตเตอรี่ 18650 นะครับที่แกะออกมาจาก power bank นะครับที่เสื่อมสภาพหรือว่าแกะออกมาจากแบตเตอรี่เก่าของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับจากการที่เมื่อคราวที่แล้วนะครับที่ผมได้นำไปดัดแปลงใส่ไม้ตียุงนะครับและก็ยังมาคิดต่ออีกว่าแล้วยังมีอุปกรณ์อื่นอะไรอีกบ้างไหมที่สามารถที่จะนำเอาแบตเตอรี่ 18650 ที่เสื่อมสภาพจากโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าจาก power bank นะครับเพื่อที่จะนำไปใช้งานได้อีกนะครับในวันนี้นะครับผมจะดัดแปลงเพื่อที่จะใช้กับไฟฉายแบบนี้นะครับไฟฉาย LED นะครับ และก็ กับ ที่เป็นไฟท้ายรถ จักรยานนะครับนี่นะครับ ไฟฉาย LED ประเภทนี้นะครับ ถ้าเราเปิดมานะครับภายในจะประกอบไปด้วยแบตเตอรี่ ไซส์ 3A นะครับ จำนวน 3 ก้อนต่ออนุกรมกันนะครับ เพราะฉะนั้น แรงดันนะครับก้อนละ 1.5 โวลต์อนุกรมกันก็คือ 4.5 โวลต์นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับแบตเตอรี่ไซส์ 18650A นะครับจะมีแรงดันไฟอยู่ที่ 3.8 โวลต์นะครับก็คือไม่ถึง 4.5 โวลต์นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามันจะใช้กันได้หรือในเมื่อ แบตเตอรี่ของ พวกนี้นะครับ 4.5 แต่ อันนี้คือ 3.7 นะครับมันน้อยกว่านะครับ ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่พวกนี้นะครับมันต่ออนุกรมกัน ได้ 4.5 โวลต์ตามทฤษฎีนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย เวลาที่ เราใช้งานไปนะครับแรงดันของแบตเตอรี่ก็จะลดลงเดี๋ยวผมจะวัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ครับ แรงดันไฟนะครับตอนนี้ เหลือเพียง 3.8 โวลต์นะครับไม่ใช่ 4.5 โวลต์นะครับเพราะว่าพอผ่านการใช้งานมาแรงดันจะลดลงมาทันทีนะครับแต่ยังสว่างอยู่นะฮะถ้าผมใส่นะครับใส่กลับคืนนะฮะ นี่ครับยังสว่างอยู่นะครับ ทั้งที่แรงดันไฟนะตอนนี้ก็คือ 3.8 โวลต์นะครับ ทีนี้มาดู แบตเตอรี่ 18650 พวกนี้นะครับถึงแม้ว่าโดยมาตรฐานแล้วแรงดันจะแค่ 3.7 โวลต์แต่ว่าเวลาทำการชาร์จนะครับเขาจะชาร์จอยู่ที่ประมาณ 4 โวลต์กว่าๆนะครับ และเวลาไฟเต็มนะครับมันก็มากกว่า 3.7 โวลต์นะครับผมจะลองวัด ก้อน นี้ให้ผู้ชมดูนะครับ นี่ครับ อ่านได้ถึง 4.13 โวลต์นะครับไม่ใช่ 3.7 โวลต์ 3.7 โวลต์นั่นคือค่า ทางทฤษฎีนะครับหรือว่าค่าเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแรงดันไฟทั้ง2แบบนี้นะครับ ในทางทฤษฎีอาจจะต่างกันนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติ การใช้งานเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันนะครับในขั้นที่สามารถที่จะยอมรับได้ ปัญหานะครับในการดัดแปลงเอา แบตเตอรี่ 18650 นะครับใส่เข้าไปนะครับก็คือ อยู่ที่ความยาวนะครับเพราะว่า แบตเตอรี่ก้อนนี้มันยาวกว่านะฮะทีนี้ ถ้าเราจะใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้นะครับ มันใส่ไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า สปริงเนี่ยมันยาวแล้วมันก็ไปค้ำนะฮะคือขันไม่ได้นะฮะเราจะต้องตัดสปริงออกบางส่วนนะครับเพื่อให้มัน มีพื้นที่ยุบตัวนะครับเพื่อให้สามารถที่จะประกอบเข้าได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองใส่เข้าไปดูนะครับ นี่ครับ ก็สามารถ ประกอบเข้าไปได้แล้วนะฮะ แล้วก็นี่ แบตเตอรี่นะครับเวลาใส่ไปนะครับมันจะโยกคลอนมันหลวมนะครับเพราะว่า ขนาดของแบตเตอรี่มันเล็กกว่าไอ้ตัวนี้นะครับที่ใส่เข้าไปมันพอดีนะฮะแต่นี้ หลวมแบบนี้นะครับ นี่วิธีแก้ปัญหาผมนะครับผมจะใช้แกนกระดาษทิชชู่ นี่ แล้วก็เอาส่วนที่เป็นกระดาษนี่นะครับ เอามาตัดเพื่อจะทำเป็นปลอกนะครับ แล้วก็ม้วนนะครับสอดเข้าไปในนี้นะฮะ นี่ เมื่อสอดเข้าไปนะครับก็จะทำให้พื้นที่ ช่องว่างนะครับระหว่างแบตเตอรี่ กับ ตัวที่เป็นกระบอกนี่นะครับมัน น้อยลงนะฮะเพราะว่ามันมีแกนกระดาษอยู่นะครับนี่ ใช้ได้แล้วครับ เอาละไฟฉายจาก แบตเตอรี่ 18650 นะครับ แทนที่เราจะใช้แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็สิ้นเปลืองนะฮะ ยิ่งถ้าเป็นไซส์ AA แบบนี้นะ ก้อนละหลายตังค์นะครับ แล้วก็ใช้ไม่นานก็ต้องคอยเปลี่ยนนะครับ อุปกรณ์ตัวต่อมานะครับ ที่ผมจะดัดแปลงนะครับ ก็คือเป็นไฟท้ายนะครับ ที่ติดรถจักรยานนะครับ เป็นไฟกระพริบยามค่ำคืนนะครับ จะได้มองเห็นนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะพบว่ามี แบตเตอรี่ AA 2 ก้อนนะครับ เนื่องจากว่าไฟท้ายของจักรยานยนต์อันนี้นะครับ ใช้พลังงาน จากแบตเตอรี่เพียงแค่ 2 ก้อนนะครับ ก็คือ3 โวลต์นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเอา แบตเตอรี่ 18650 นะครับ เข้าไปใช้เลยใส่แทนเลยนะครับ มันจะใส่กันไม่ได้ เพราะว่า แบตเตอรี่ก้อนนี้คือ 3.7 โวลต์ มันจะมีแรงดันไฟที่สูงกว่า มันอาจจะทำให้หลอด LED พวกนี้เนี่ยขาดได้หรือว่าใช้งานได้ไม่ยาวนานนะครับ เพราะว่ามัน ป้อนไฟไปเกินที่อัตราที่เขากำหนดไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีการลดแรงดันไฟ แบตก้อนนี้เสียก่อนนะครับ วิธีการลดที่ ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือจะใช้คุณสมบัติของอุปกรณ์ พวกนี้นะครับ ก็คือพวกไดโอด พวกนี้เนี่ยมีคุณสมบัติคือป้องกันไฟย้อนกลับนะครับ แต่ว่าในทำนองเดียวกันเนี่ยมีคุณสมบัติที่ ผู้ใช้ไม่ต้องการนะครับ นั่นก็คือ แรงไฟที่ผ่านตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะหายไปประมาณ 0.3 ถึง 0.7 โวลต์นะครับ ขึ้นอยู่ประเภทของไดโอดนะครับ แต่ถ้าเป็นซิลิคอนไดโอดทั่วไปนะครับ แรงดันไฟที่ตกคร่อมนะครับ หรือว่าแรงดันไฟที่หายไป จากการที่ผ่านตัวมันเองเนี่ยก็ประมาณ 0.6 โวลต์นะครับ นั่นก็จะทำให้ แรงดันไฟจาก 3.7 นะครับ ลดลงมาประมาณ 3.1 นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกับ แบตเตอรี่ ธรรมดานะครับ AA 2 ก้อนนะครับ ลองมาวัดไฟแบตเตอรี่ก้อนนี้กันนะครับ อ่านได้ 4 โวลต์นะครับ จริงๆคือ ควรจะเป็น 3.7 นะครับ แต่ว่าอันนี้ชาร์จมาเต็ม พอชาร์จมาเต็มปุ๊บมันก็กลายเป็น มากกว่า 3.7 อยู่นะครับ ก็คือประมาณ 4 โวลต์นะครับ ทีนี้ถ้าผมจะเอา ไดโอดนะครับ มาต่อขั้นกลางนะครับ ต้องต่อให้ถูกขั้วด้วยนะครับ มันเข้าด้านนี้นะฮะ ด้านที่เป็นแถบขาวนี่คือ ด้านที่ บวกนะครับ ถ้าผมเอาไดโอดมาขั้นกลางแบบนี้นะครับ แล้วดูซิว่า ไฟที่อ่านได้ 4 โวลต์เมื่อสักครู่นะครับ พอมีไดโอดมาขั้นกลางนะครับ ไฟจะหายไปเท่าไหร่นะครับ เหลือที่ปลายสายออกมาเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับก็คือ อ่านได้เท่ากับ 3.5 โวลต์นะครับนั่นแสดงว่าไฟที่ ผ่านไดโอดตัวนี้นะครับไฟจะหายไปประมาณ 0.5 โวลต์นะครับก็ทำให้สามารถทดแทนกับแบตเตอรี่ AA ทั่วไปได้นะครับไดโอดพวกนี้นะครับคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องใช้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะฮะใช้ตัวเล็กก็พอนะครับคือถ้าเกิดว่าเรา เลือกได้นะฮะใช้ประเภท 1N4001 นะครับซึ่งจะเป็นตัวเล็กนะครับไดโอด 1N4001 นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะหาได้จาก อุปกรณ์ทั่วๆไปในบ้านนะครับอันนี้คือ มันเป็น charger ของไฟฉายที่ไม่ได้ใช้นะฮะเราจะเห็นว่ามีไดโอดอยู่ตรงนี้4ตัวก็ใช้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกแผงอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วเราก็จะเห็นว่ามีไดโอดพวกนี้อยู่นะครับก็สามารถที่จะถอดมาใช้ได้นะครับและก็เอาไปต่ออนุกรมกับ ไฟก่อนที่จะไป ป้อนให้กับ หลอด LED นะครับ นี่นะครับไดโอดที่ถอดออกมาจากแผงวงจรเก่านะครับที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องใช้งานนะครับก็คือเราต้องมีลังถ่านนะครับ ของ 18650 แบบนี้นะครับ ซึ่ง ลังใส่ถ่านแบบนี้นะครับเราก็หาซื้อได้จากในเว็บไซต์นะครับทั่วไปนะครับพิมพ์ว่า 18650 แล้วก็ลังถ่านนะครับเราก็จะเจอนะครับอันละ10 บาทนะครับ ผมก็ซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ และก็เราต้องหาวิธีนะครับเชื่อมต่อ จุดต่อสายไฟนะครับโดยที่ต้องมีไดโอดมาคั่นกลางนะครับทีนี้ เราจะต้องเปิด แผงนี้ออกมาก่อนนะครับเพื่อจะได้ดูว่า ขั้วสายไฟที่ควรจะต่อนะครับต่อตรงไหนนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่เห็นนะครับก็คือ ขั้วอยู่ตรงนี้เองนะฮะขั้วบวกลบนะฮะนี่นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นแค่สะพานไฟเฉยๆนะครับผมถอดออกจะได้ไม่สับสนนะครับ แล้วก็ในการต่อนะครับจะต่อจากตรงนี้เลยก็ได้หรือว่าจะต่อจากขั้วที่เป็น สปริง ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ ขั้วบวกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ขั้วลบที่เป็นสปริงนะครับ ผมถอดออกมาก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะทำการ บัดกรีสายไฟตรงนี้นะครับโดยที่ต้องใช้ไดโอดมาคั่นกลางนะครับ ลังถ่านเนี่ยนะครับผมจะติดตั้งตรงนี้นะครับด้วยโฟมเทป นี่นะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาเชื่อมต่อกับ จุดที่ ป้อนไฟนะครับให้กับวงจรนะครับโดยการเอา ด้านที่เป็นด้าน สีขาวนี่นะครับมาต่อกับขั้วบวก ของ จุดบัตรกรีที่จะเข้าไปในวงจรนะครับสีขาวก็คือด้านอาจจะดูยากมาดูอันใหญ่นะฮะนี่ฮะ นี่คือด้านสีขาวนะครับเอาด้านสีขาวนะครับมาต่อ ตรงนี้นะฮะ นี่เราใช้อันเล็กนะครับเล็กพอนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาสายบวกนะครับ มาต่อตรง อีกด้านของไดโอดคือตรงนี้นะครับ ส่วนที่เป็นสายลบนะครับก็ต่อเข้าไปตรงๆเลยนะครับกับจุดที่เป็นสปริงนี่นะฮะ นี่ ติดครับผมนี่ครับ ว้าวใช้ได้แล้ว นี่ครับ ด้านนี้แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ และนี่ก็คือ ใช้ได้แล้วนะครับ แบตเตอรี่1850เก่าๆนะครับจาก power bank ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับคำถามคือ แบตเตอรี่นะครับไฟหมดจะทำอย่างไรนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะครับเขามีวงจรพวกนี้ขายนะครับตามในเว็บไซต์นะครับเขียนว่า พิมพ์เข้าไป Google นะครับและพิมพ์ว่าวงจรชาร์จแบตเตอรี่18650นะครับก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆนะครับมีขายอยู่ตัวละประมาณไม่แพงนะครับ35-40 บาทอะไรประมาณนี้นะฮะผมจำไม่ได้แล้วว่าผมซื้อจากเว็บไหนนะครับแต่ว่าไม่แพงนะฮะอันนี้สำหรับ ชาร์จก้อนเดียวนะครับ นี่ครับผมก็จะใช้โฟมเทปเนี่ยฮะติด โอเคครับนี่ครับต่อสายไฟเข้าไปนะครับบวกก็ไปเข้าตรง B บวก B ลบนะครับมันมีเครื่องหมายอยู่ตรงนี้นะฮะเขียนว่า B บวก B ลบนะครับ ก็อันนี้คือ แบตเตอรี่นะครับ ใส่ เอาละทีนี้เดี๋ยวลองชาร์จดูนะครับ นี่ครับเราต้องหาขั้วอะแดปเตอร์มาเองนะครับแบบนี้นะครับเพราะว่าไอ้ส่วนนี้เนี่ยมันเป็น ไมโคร USB นะครับ เอาละเดี๋ยวลองเสียบดูนะครับ แสดงว่ามันชาร์จได้นะครับอันนี้เนี่ยคือชาร์จได้ แบบ <laughs> ทีละก้อนนะครับก้อนเดียวนะครับทีนี้ถ้าหากเราต้องการชาร์จแบบหลายก้อนนะครับก็ต้องสั่งซื้อนะครับแบบที่โตกว่านี้นะครับหรือว่าจะแกะจาก power bank ก็ได้นะครับ power bank อันเก่าที่ผมเคยใช้นะครับตัว Charger ยังดีอยู่นะครับนี่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะแกะมานะครับในกรณีที่เราต้องการใช้หลาย ก้อนนะครับพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งเราจำเป็นต้องมีลังถ่านนะครับลังถ่านแบบนี้นะครับซึ่งลังถ่านแบบนี้เนี่ยมันจะมีข้อระวังตรงที่ว่า ตรงขั้วเนี่ยมันจะไปด้านเดียวกันหมดนะครับเพราะว่าเวลาชาร์จนะครับเราจะต้องต่อขนานกันทุกก้อนนะครับเหมือนกับใน power bank นะครับ ทุกก้อนต่อขนานกันนะครับซึ่งมันจะอาจจะสู้ชาร์จแบบอิสระไม่ได้นะครับแต่ว่าลืมครับว่าอันนี้เนี่ยคือเราดัดแปลงจากของที่เราไม่ใช้นะครับแล้วก็สั่งซื้อแค่ลังถ่านสั่งมาจากทางเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาแปะไว้ใต้ วิดีโออีกทีหนึ่งนะครับและก็ นี่ครับก็ ผมติดเทป2หน้าเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อสายนะครับแบบนี้ก็จะใช้ได้นะครับแต่ว่าวันนี้เอาทดลองแบบนี้ดูนะครับนี่ มีข้อระวังอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือแบตเตอรี่ ของพวกนี้เนี่ยปกติในวงจรชาร์จเนี่ยมันจะมีการตัดเมื่อการใช้งานแบตเตอรี่เหลืออ่อนมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเรามาดัดแปลงใช้ในลักษณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราไม่มีวงจรตัดหมายความว่าเมื่อไหร่ที่แบตอ่อนนะครับเราต้องรีบเอาออกมานะครับเพื่อทำการชาร์จนะครับอย่าเผลอใช้ไปจนกระทั่งแบตหมดนะครับเพราะว่าถ้าแบตหมดเนี่ยมันจะชาร์จไม่เข้านะครับแล้วก็จะทำให้แบตเสียอย่างถาวรนะครับ ผมว่าวิดีโอวันนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับที่ จะดัดแปลง แบตเตอรี่ 18650 นะครับเพื่อที่จะใช้ กับอุปกรณ์ต่างๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ